ในโลกที่ระยะทางเคยเป็นกำแพงขวางกั้นความสัมพันธ์ ในยุคที่ค่าโทรศัพท์ทางไกลเคยแพงจนคนจำนวนมาก ต้องเขียนจดหมาย รอเป็นสัปดาห์ หรือเป็นเดือนกว่าจะถึงมือผู้รับ อยู่ดีๆ ก็มีเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถนั่งอยู่ที่บ้าน แล้วได้ยินเสียงชัดเจนจากอีกฟากโลก ไม่ใช่แค่เสียง แต่ยังได้เห็นหน้ากัน ได้ยิ้มให้กัน ได้สังเกตสีหน้าท่าทาง เหมือนนั่งอยู่ตรงข้ามกันจริง ๆ เครื่องมือที่ว่าคือ Skype ซอฟต์แวร์ที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของยุควิดีโอคอลฟรีข้ามโลกที่เปิดตัวในปี 2003 สวัสดีครับผู้ฟังรายการ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EDD Channel ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราว IT ธุรกิจและสตาร์ทอัพ เราจะเล่าเรื่องยาก ๆ ให้คุณเข้าใจง่าย แบบจับใจความได้ทันทีทำให้ทุกแนวคิดซับซ้อนกลายเป็นเรื่องที่คุณเข้าใจและสนุกไปกับมัน เข้าใจง่าย กระชับและทันเหตุการณ์เสมอ ถ้าคุณอยากติดตามเรื่องราวเด็ด ๆ ของโลกเทคโนโลยีและธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ย้อนกลับไปในปี 2003 นั้น โลกอินเทอร์เน็ตเพิ่งจะเริ่มกลายเป็นสิ่งที่เข้าถึงง่ายขึ้น อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอย่าง ADSL เริ่มแพร่หลายมากขึ้น ค่าใช้จ่ายในการออนไลน์เริ่มถูกลงกว่ายุค dial-up ที่ยังต้องต่อสายโทรศัพท์แล้วจ่ายเป็นนาที แต่ถึงอย่างนั้นเทคโนโลยีที่ทำให้คนรู้สึกใกล้กันขึ้นจริง ๆ ก็คือการได้คุยกันแบบเห็นหน้า ซึ่งก่อนหน้านั้นยังแทบจะเป็นไปไม่ได้ Skype ถูกสร้างขึ้นโดยนักพัฒนาชาวเอสโตเนีย2คน คืออาทิไฮลาและพรีตคาเซซาลู ที่เคยเป็นทีมงานในโปรแกรมแชร์ไฟล์ชื่อดังคาซา รวมกับนักธุรกิจจากสวีเดน นิคลาสเซนสโตรม และชาวเดนมาร์ก ยานุสฟรีส จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของ Skype มาจากแนวคิดง่ายๆ แต่ยิ่งใหญ่ คือการใช้เทคโนโลยี Peer-to-Peer P2P ที่เคยใช้ในการแชร์ไฟล์ มาประยุกต์กับการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือที่เราเรียกว่า VoIP Voice over IP นั่นหมายความว่า Skype ไม่ได้ทำงานเหมือนโทรศัพท์ทั่วไป ที่ต้องผ่านผู้ให้บริการเครือข่ายกลาง แต่มันใช้คอมพิวเตอร์ของผู้ใช้เอง เชื่อมต่อเข้าหากันตรงๆ ผ่านระบบ P2P คล้ายๆ กับการที่เราดาวน์โหลดเพลงจาก Napster หรือ Kazaa ในยุคนั้น เพียงแต่แทนที่จะเป็นไฟล์เพลง มันถูกเปลี่ยนเป็นการส่งเสียงและภาพแบบเรียลไทม์แทน ความน่าทึ่งของ Skype คือคุณภาพเสียงที่ชัดเจนกว่าการโทรศัพท์ข้ามประเทศในยุคนั้น และเหนือกว่าที่ใครๆ คาดหวังจากการโทรผ่านอินเทอร์เน็ต บวกกับจุดขายสำคัญที่สุดคือ ฟรี คุณลองคิดดูว่า ถ้าเมื่อก่อนคุณต้องจ่ายค่าโทรศัพท์ไปต่างประเทศเป็นนาทีละหลายสิบบาท แต่ตอนนี้แค่เปิดคอมพิวเตอร์และต่อเน็ต คุณก็สามารถโทรไปหาคนที่อยู่อีกฟากโลกได้ โดยไม่เสียเงินเลยสักบาทเดียว มันไม่ต่างอะไรจากปาฏิหาริย์ของเทคโนโลยี Skype จึงกลายเป็นไวรัลแบบแทบจะทันทีหลังเปิดตัว มีคนดาวน์โหลดและใช้งานนับล้านคนในเวลาเพียงไม่กี่เดือน ในยุคที่โซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook ยังไม่เกิดด้วยซ้ำ Skype กลายเป็นเครื่องมือที่ให้ผู้คนได้เชื่อมต่อกันในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ใช่แค่เพื่อนหรือครอบครัว แต่ธุรกิจข้ามชาติเองก็หันมาใช้ Skype อย่างรวดเร็ว เพราะมันช่วยลดต้นทุนการสื่อสารมหาศาล จากเดิมที่บริษัทต้องเสียค่าโทรศัพท์ระหว่างประเทศจำนวนมากในการประชุม แต่ตอนนี้พนักงานจากต่างประเทศสามารถประชุมกันแบบเห็นหน้าผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม Skype ยังมาพร้อมฟีเจอร์เสริมอย่างการส่งข้อความแชท ส่งไฟล์ แชร์หน้าจอ และต่อมาคือการสร้าง Skype Number เพื่อใช้โทรเข้ามือถือหรือโทรศัพท์บ้านในราคาถูกกว่าผู้ให้บริการทั่วไป สิ่งเหล่านี้ทำให้ Skype ไม่ได้เป็นแค่แอปโทรฟรี แต่กลายเป็นแพลตฟอร์มการสื่อสารที่ครบเครื่องที่สุดในเวลานั้น ลองนึกถึงภาพนักเรียนต่างชาติในยุคนั้น ที่ต้องเดินทางไปเรียนไกลบ้าน เมื่อได้ Skype ก็สามารถคุยกับพ่อแม่ได้ทุกวัน โดยไม่ต้องกังวลค่าโทรศัพท์ หรือคู่รักที่อยู่ห่างไกลคนละประเทศ ก็สามารถวิดีโอคอลหากันได้ทุกคืนโดยไม่เสียเงินเพิ่ม เรื่องเหล่านี้ทำให้ Skype ไม่ได้เป็นแค่ซอฟต์แวร์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการทำให้โลกแคบลงในยุคอินเทอร์เน็ต การเติบโตของ Skype จึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก จากผู้ใช้หลักล้านกลายเป็นหลักสิบล้าน และในที่สุดก็ดึงดูดความสนใจของบริษัทใหญ่ ๆ อย่าง eBay และ Microsoft ที่เล็งเห็นว่า Skype มีศักยภาพจะเปลี่ยนโลกการสื่อสารไปตลอดกาล แต่กว่าจะมาถึงจุดนั้น เรื่องราวของ Skype ก็เต็มไปด้วยการเดินทางที่ท้าทายและน่าทึ่ง วันนี้เราจะมาสำรวจด้วยกันว่า Skype ก่อกำเนิดขึ้นได้อย่างไร อะไรคือเบื้องหลังของความสำเร็จนี้ มันเปลี่ยนโลกอย่างไร และในที่สุดทำไมแอปที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งของการสื่อสารออนไลน์ ถึงค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยคู่แข่งรายใหม่ อย่าง Zoom Messenger WhatsApp และ Teams เพราะเรื่องราวของ Skype ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ของซอฟต์แวร์ตัวหนึ่ง แต่มันคือกระจกสะท้อนให้เราเห็นวิวัฒนาการของการสื่อสารมนุษย์ในโลกดิจิทัลตลอด 20 ปีที่ผ่านมา
เมื่อ Skype เปิดตัวออกมา สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากโปรแกรมสื่อสารออนไลน์อื่น ๆ ในยุคนั้น คือประสบการณ์ที่มันมอบให้กับผู้ใช้ คุณต้องไม่ลืมว่าในช่วงต้นทศวรรษ 2000 ผู้คนยังคงคุ้นชินกับการใช้อีเมล MSN Messenger Yahoo Messenger หรือ ICQ ซึ่งทั้งหมดนั้นเน้นไปที่การส่งข้อความ หรืออย่างเก่งก็ส่งไฟล์เสียง แต่ยังไม่มีแพลตฟอร์มไหนที่สามารถทำให้การโทรด้วยเสียงผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องง่ายและเสถียรได้จริง Skype ไม่ได้เป็นเพียงนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมประสบการณ์การใช้งานที่ถูกออกแบบมาให้ง่ายกับผู้ใช้ทั่วไปที่สุด เพียงดาวน์โหลด ติดตั้ง แล้วสร้างชื่อผู้ใช้ คุณก็สามารถกดโทรหาเพื่อนได้ทันที ไม่ต้องตั้งค่าไมโครโฟน หรือกล้องให้ซับซ้อน เหมือนโปรแกรมยุคแรก ๆ ที่ยังเต็มไปด้วยขั้นตอนทางเทคนิคที่คนทั่วไปไม่เข้าใจ สิ่งหนึ่งที่ Skype ทำได้ดี คือการเข้าถึงอารมณ์ของผู้ใช้ มันไม่ใช่แค่การสื่อสาร แต่มันคือการเชื่อมโยง ความรู้สึกระหว่างคนกับคน เราทุกคนต่างอยากได้ยินเสียงคนที่เรารัก อยากเห็นหน้าพ่อแม่ พี่น้องหรือคู่รัก Skype จึงกลายเป็นคำตอบของความต้องการนั้นโดยตรง อีกจุดแข็งที่ทำให้ Skype ประสบความสำเร็จ คือการใช้เทคโนโลยี Peer-to-Peer ซึ่งเป็นหัวใจของการทำงานแบบไม่พึ่งเซิร์ฟเวอร์กลาง นี่คือสิ่งที่ทำให้ Skype มีความเสถียรและรองรับผู้ใช้จำนวนมาก โดยไม่ต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมหาศาล เหมือนผู้ให้บริการโทรศัพท์ในยุคนั้น พูดง่ายๆ คือ ยิ่งมีคนใช้มาก ระบบก็ยิ่งแข็งแรงขึ้น ต่างจากโมเดลแบบเก่า ที่ผู้ให้บริการต้องลงทุนกับสายสัญญาณและโครงข่ายโทรศัพท์ การที่ Skype ใช้โมเดลนี้ไม่เพียงทำให้ค่าใช้จ่ายของบริษัทต่ำลง แต่ยังทำให้ผู้ใช้ทั่วโลกเข้าถึงได้ฟรี และนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญ Skype ไม่ได้ทำให้คนแค่อยากใช้ แต่ทำให้คนต้องใช้ เพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ลอง เมื่อคุณภาพดีกว่าและต้นทุนเป็นศูนย์ ผู้ใช้งานจริง ๆ ในยุคแรก ๆ มักเล่าเหมือนกันว่า พอได้ลองใช้ Skype ครั้งแรกแล้ว แทบไม่อยากกลับไปใช้โทรศัพท์ทางไกลแบบเก่าอีกเลย เพราะคุณภาพเสียงใสเหมือนคุยอยู่ข้างๆ แถมไม่มีค่าใช้จ่าย และเมื่อวิดีโอคอลถูกเพิ่มเข้ามาในปี 2005 มันก็ยิ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตประจำวันของผู้คน ลองจินตนาการถึงครอบครัวที่ลูกไปเรียนต่างประเทศ ก่อนหน้านี้การโทรกลับบ้านคือการโทรทางไกลเสียงอย่างเดียว ค่าโทรแพง และมักจะต้องคุยสั้นๆ แต่เมื่อ Skype เปิดให้เห็นหน้ากันได้ฟรี พ่อแม่ลูกสามารถนั่งคุยกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้ โดยไม่ต้องกังวลค่าใช้จ่าย ความรู้สึกของการได้เห็นสีหน้าและแววตาของคนที่รัก คือสิ่งที่ไม่มีใครลืมได้ และนี่แหละที่ทำให้ Skype ไม่ได้เป็นแค่เทคโนโลยี แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำของหลายล้านครอบครัวทั่วโลก ไม่ใช่แค่ชีวิตส่วนตัว แต่ในโลกธุรกิจเอง Skype ก็กลายเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้ บริษัทข้ามชาติที่มีสำนักงานในหลายประเทศ ไม่จำเป็นต้องเสียค่าโทรศัพท์มหาศาลอีกต่อไป การประชุมออนไลน์กลายเป็นเรื่องปกติ การต่อรองธุรกิจข้ามทวีป สามารถทำได้รวดเร็วขึ้น การทำงานแบบรีโมทหรือ work from home ในปัจจุบัน จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เร็วขนาดนี้ หากไม่มี Skype ที่วางรากฐานให้ผู้คนเห็นความเป็นไปได้มากก่อน ปี 2005 ถือเป็นจุดหักเหที่สำคัญของ Skype เพราะมันถูกซื้อกิจการโดย eBay ด้วยมูลค่ากว่า 2.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เหตุผลก็เพราะ eBay มองว่าการมีระบบสื่อสารที่สะดวกและฟรี จะช่วยเสริมพลังให้การค้าขายออนไลน์ของพวกเขา แต่การซื้อครั้งนั้นกลับไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่หวัง เพราะ Skype ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการค้าขายโดยตรง มันคือเครื่องมือสื่อสารที่มีคุณค่าทางสังคม และการใช้งานส่วนตัวมากกว่า อย่างไรก็ตาม ช่วงเวลาภายใต้ eBay ก็ยังเป็นช่วงที่ Skype เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จำนวนผู้ใช้ทะยานไปถึงหลายร้อยล้านคนทั่วโลก และกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการสื่อสารออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหน แค่บอกว่ามี Skype ไหม ก็เข้าใจกันทันทีว่าหมายถึงการโทรหากันผ่านอินเทอร์เน็ต Skype ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ซอฟต์แวร์อื่น ๆ พัฒนาตามมา ไม่ว่าจะเป็น Google Talk ที่ต่อมาคือ Hangouts MSN Messenger ที่เพิ่มฟีเจอร์วิดีโอคอล หรือแม้แต่ Facebook เอง ที่ในภายหลังก็พัฒนา Facebook Messenger ที่สามารถวิดีโอคอลได้เช่นกัน แต่ในยุคแรกไม่มีใครสามารถโค่นความนิยมของ Skype ลงได้ จุดที่ทำให้ Skype ยิ่งแข็งแรงขึ้น คือการขยายสู่แพลตฟอร์มมือถือ เมื่อสมาร์ทโฟนเริ่มแพร่หลายตั้งแต่ปี 2007 เป็นต้นมา Skype ก็ก้าวข้ามจากโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ ไปอยู่ในมือผู้ใช้ทุกที่ทุกเวลา คุณสามารถวิดีโอคอลผ่านมือถือได้ฟรี ไม่ต้องพึ่งโทรศัพท์แบบจ่ายตามนาทีอีกต่อไป นี่คือการเปิดมิติใหม่ให้กับวิธีที่ผู้คนใช้โทรศัพท์มือถือ เพราะตั้งแต่นั้นมา โทรศัพท์ไม่ใช่เพียงการติดต่อด้วยเสียง แต่มันคือประตูที่เปิดไปสู่การสื่อสารหลายรูปแบบ ในปี 2011 Skype ถูกซื้อกิจการอีกครั้ง คราวนี้โดย Microsoft ด้วยมูลค่าถึง 8.5 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นดีลใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของ Microsoft ขณะนั้น Microsoft มองว่า Skype จะกลายเป็นหัวใจของระบบการสื่อสารยุคใหม่ และถูกผนวกเข้ากับบริการต่างๆ ของบริษัท ทั้ง Outlook Xbox และโดยเฉพาะในโลกธุรกิจที่ Microsoft Office ครองตลาดอยู่ Skype ถูกคาดหวังจะกลายเป็นเครื่องมือสื่อสารมาตรฐานขององค์กร การเข้ามาของ Microsoft นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงมากมาย Skype ได้รับการรีแบรนด์ ปรับอินเทอร์เฟซใหม่ และเชื่อมโยงกับบริการอย่าง Lync และต่อมา Microsoft Teams แต่ในขณะเดียวกัน การแข่งขันในตลาดก็รุนแรงขึ้น แอปพลิเคชันอย่าง WhatsApp Viber Line และ WeChat เข้ามาแย่งส่วนแบ่งด้วยการสื่อสารที่เน้นมือถือเป็นหลักทำให้ Skype เริ่มเจอแรงกดดัน ถึงอย่างไรก็ตาม ถ้ามองย้อนกลับไป Skype ก็ยังคงมีความหมายพิเศษในฐานะผู้บุกเบิก ที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกได้สัมผัสประสบการณ์วิดีโอคอลครั้งแรก ไม่ว่าคุณจะอยู่ทวีปใด ไม่ว่าคุณจะห่างกันกี่พันกิโลเมตร Skype ทำให้ระยะทางแทบไม่เหลือความหมายอีกต่อไป
หลังจากที่ Microsoft เข้าซื้อกิจการ Skype ในปี 2011 โลกเทคโนโลยีก็กำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบ iPhone และ Android กลายเป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนเริ่มพกติดตัว อินเทอร์เน็ตมือถือจาก 3G กำลังขยายไปทั่ว และแอปพลิเคชันใหม่ๆ ผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดในฤดูฝน Skype ในยุคนั้นยังคงถือว่ามีชื่อเสียงและผู้ใช้มหาศาล แต่สิ่งที่เริ่มเกิดขึ้นคือ คู่แข่งที่โฟกัส มือถือเป็นศูนย์กลาง เข้ามาแย่งชิงตลาดอย่างรวดเร็ว ตัวอย่างเช่น WhatsApp ที่ให้บริการข้อความและโทรฟรีผ่านอินเทอร์เน็ตแบบเน้นมือถืออย่างเดียว หรือ Viber ที่เน้นการโทรด้วยเสียงคุณภาพสูงผ่านสมาร์ทโฟน รวมถึงแอปจากเอเชียอย่าง Line และ WeChat ที่สร้างระบบ Ecosystem รอบๆ การแชททำให้ผู้คนไม่จำเป็นต้องพึ่ง Skype เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ถึงแม้คู่แข่งจะเยอะขนาดไหน Skype ก็ยังมีจุดแข็งที่คู่แข่งเลียนแบบยาก นั่นคือการประชุมและการใช้งานในองค์กร ในช่วงก่อนปี 2015 หากพูดถึงการประชุมออนไลน์ หลายองค์กรยังใช้ Skype เป็นตัวเลือกหลัก เพราะมันรองรับได้ทั้งการโทร1ต่อ 1 และการประชุมหลายคนพร้อมกัน สามารถแชร์ไฟล์ แชร์หน้าจอ และบันทึกการประชุมได้ครบถ้วน Skype for Business ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ Microsoft พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับการใช้งานในองค์กร ถือเป็นก้าวที่ทำให้ Skype ยืนระยะในตลาดต่อไปได้อีกหลายปี หลายบริษัทใหญ่ ๆ ใช้ Skype เป็นเหมือนห้องประชุมเสมือน ที่พนักงานจากทั่วโลกสามารถเข้ามาพูดคุย แลกเปลี่ยนไอเดีย และแก้ปัญหาร่วมกัน แต่ในโลกผู้ใช้งานทั่วไป Skype เริ่มเสียความนิยมไปเรื่อยๆ เพราะผู้ใช้มือถือส่วนใหญ่เลือกใช้ WhatsApp หรือ Messenger ที่เปิดใช้งานได้รวดเร็วกว่า และไม่ต้องสร้างบัญชีใหม่เพิ่ม เนื่องจากผูกกับเบอร์โทรศัพท์หรือ Facebook อยู่แล้ว ขณะที่ Skype ยังคงยึดโมเดลการสร้าง Username Password เหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ยุคเก่า ซึ่งกลายเป็นอุปสรรคสำหรับคนที่อยากใช้งานง่ายๆ แม้จะมีความท้าทาย แต่ Skype ก็ยังถูกจดจำว่าเป็นประตูแรกของวิดีโอคอลในชีวิตของหลาย ๆ คน การได้ยินเสียงหัวเราะของเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ การเห็นน้ำตาของครอบครัวที่อยู่ห่างไกล หรือแม้กระทั่งการใช้ Skype เป็นเวทีในการจีบกันของคู่รักระยะไกล เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั่วโลก และกลายเป็นตำนานที่ผูกพันกับชีวิตจริงของคนมากมาย อีกสิ่งที่น่าสนใจคือ Skype ยังถูกนำไปใช้ในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง ตัวอย่างเช่น การสอนภาษาออนไลน์ ครูจากฟิลิปปินส์หรือต่างประเทศ ใช้ Skype เชื่อมต่อกับนักเรียนไทย ญี่ปุ่น หรือเกาหลีใต้ เพื่อสอนแบบตัวต่อตัว มันคือการเปิดตลาดการศึกษาออนไลน์ที่เราเห็นชัดเจนในปัจจุบัน หรือแม้แต่ในทางการเมือง Skype ก็เคยถูกใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างนักกิจกรรม ในประเทศที่ถูกจำกัดการแสดงออกทำให้เสียงของพวกเขาสามารถส่งออกไปยังโลกภายนอกได้ การที่ Skype กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อโลก นั่นสะท้อนชัดเจนว่ามันไม่ได้เป็นเพียงซอฟต์แวร์ แต่มันคือวัฒนธรรมการสื่อสารแบบใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน อินเทอร์เน็ตที่เคยถูกใช้เพื่ออ่านข่าวหรือเล่นเกมออนไลน์ กลายเป็นช่องทางให้มนุษย์ได้เห็นหน้ากันแบบสดๆ สิ่งนี้ยังส่งผลกระทบต่อธุรกิจโทรคมนาคมแบบดั้งเดิมอย่างมหาศาล ก่อนมี Skype บริษัทโทรศัพท์เคยทำกำไรจากการโทรทางไกลระหว่างประเทศปีละหลายพันล้านดอลลาร์ แต่หลังจาก Skype และคู่แข่งเข้ามา รายได้เหล่านั้นก็หายไปเกือบทั้งหมด นี่คือสิ่งที่เรียกว่า disruption อย่างแท้จริง เพราะมันไม่ใช่การแข่งด้วยราคาที่ถูกกว่าเพียงเล็กน้อย แต่มันคือการให้บริการฟรี จนธุรกิจเก่าแทบไม่มีที่ยืน
สิ่งนี้เองทำให้หลายประเทศในยุคแรก ๆ ถึงขั้นพยายามบล็อก Skype เพราะกลัวว่าจะกระทบต่อธุรกิจโทรคมนาคมในประเทศ ยกตัวอย่างเช่นจีนที่พยายามจำกัดการใช้ Skype เพื่อดัน WeChat ของตัวเอง หรือประเทศในตะวันออกกลางบางแห่งที่ไม่อยากให้ Skype เข้ามาแย่งรายได้ค่าโทร แต่ยิ่งถูกบล็อก มันก็ยิ่งสะท้อนว่า Skype ส่งพลังแค่ไหนในฐานะผู้เปลี่ยนเกม และหากเรามองลึกลงไปในแง่เทคนิค สิ่งที่ Skype ทำได้ในยุคนั้นคือ การบุกเบิกมาตรฐานใหม่ของ VoIP ที่ไม่ใช่แค่เสียง แต่รวมถึงภาพวิดีโอแบบเรียลไทม์ด้วย การเข้ารหัสข้อมูล encryption ของ Skype ก็เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงมาก เพราะมันทำให้ผู้ใช้มั่นใจว่าการสนทนาของตนเองไม่ถูกดักฟังง่ายๆ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบเหนือการโทรศัพท์แบบดั้งเดิม ทว่าในอีกด้านหนึ่ง ความลับของเทคโนโลยีการเข้ารหัสของ Skype ก็สร้างคำถามมากมาย โดยเฉพาะหลังจาก Microsoft ซื้อกิจการ ว่าบริษัทจะเปิดช่องทางให้รัฐบาลเข้ามาดักฟังหรือไม่ เรื่องนี้กลายเป็นข้อถกเถียงด้านความเป็นส่วนตัวที่ยังคงถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ ถึงอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าในเชิงธุรกิจหรือเทคนิค Skype ได้วางรากฐานให้กับการสื่อสารยุคใหม่อย่างแน่นอน มันทำให้มนุษย์คุ้นเคยกับการสื่อสารผ่านวิดีโอ จนเมื่อ Zoom หรือ Google Meet เข้ามาในภายหลัง ผู้คนก็พร้อมที่จะปรับตัวทันที เพราะเราถูกฝึกมาแล้วจาก Skype หากจะพูดให้ชัด Skype คือต้นแบบของการสื่อสารออนไลน์สมัยใหม่ ที่ทุกแอปในปัจจุบันยังคงเดินตาม ไม่ว่าจะเป็นการโทรฟรีผ่านเน็ต การแชร์หน้าจอ หรือการประชุมออนไลน์ ทั้งหมดนี้ถูกพิสูจน์แล้วโดย Skype ว่ามันทำได้จริง และมันเปลี่ยนโลกไปแล้ว
เมื่อเข้าสู่ช่วงปี 2015 เป็นต้นมา โลกของการสื่อสารออนไลน์เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ปัจจัยสำคัญคือสมาร์ทโฟนที่กลายเป็นศูนย์กลางของชีวิตประจำวัน อินเทอร์เน็ต 4G เริ่มขยายครอบคลุมไปหลายประเทศ และแอปพลิเคชันโซเชียลต่างๆ ก็แข่งขันกันนำเสนอวิธีการสื่อสารที่ง่ายที่สุด เร็วที่สุด และเชื่อมโยงกับบริการอื่น ๆ ได้มากที่สุด ในขณะที่ WhatsApp สามารถเชื่อมต่อกับเบอร์โทรศัพท์ของผู้ใช้โดยตรง ทำให้คนไม่ต้องสร้างบัญชีเพิ่ม Facebook Messenger เชื่อมกับ Facebook ที่มีผู้ใช้เป็นพันล้านคนอยู่แล้ว และ WeChat ในจีนกลายเป็นซูเปอร์แอปที่ทำได้ทุกอย่าง Skype กลับยังคงใช้โมเดลเดิมที่ต้องมีบัญชีแยก ต้องดาวน์โหลดโปรแกรม และต้องล็อกอินด้วย username/password เหมือนซอฟต์แวร์บนคอมพิวเตอร์ นี่คือจุดที่ Skype เริ่มตามไม่ทันพฤติกรรมผู้ใช้ แม้มันจะยังคงมีผู้ใช้จำนวนมาก แต่ความถี่ในการใช้งานลดลง คนเริ่มหันไปใช้แอปที่สะดวกกว่า แค่หยิบมือถือขึ้นมาก็กดวิดีโอคอลหาเพื่อนได้ทันที ไม่ต้องเปิดคอมพิวเตอร์ ไม่ต้องกรอกอะไรเพิ่ม
Microsoft เองก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะรักษา Skype ให้ทันยุคสมัย มีการอัปเดต UI ให้เหมาะกับมือถือ มีการเชื่อมโยงเข้ากับบริการ Microsoft Office และ Outlook เพื่อดึงกลุ่มผู้ใช้องค์กร แต่ปัญหาคือผู้ใช้ทั่วไปเริ่มรู้สึกว่า Skype เป็นอะไรที่เก่าและเทอะทะ เมื่อเทียบกับคู่แข่งที่ออกแบบมาสำหรับสมาร์ทโฟนตั้งแต่ต้น อย่างไรก็ตาม Skype ก็ยังมีช่วงเวลาที่กลับมาถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2020 เมื่อเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งโลกต้องหันมาใช้การทำงานจากที่บ้านหรือ work from home เครื่องมือประชุมออนไลน์จึงกลายเป็นพระเอกในทันที หลายคนคาดหวังว่า Skype จะกลับมาครองบัลลังก์เพราะนี่คือสิ่งที่มันทำได้ดีมาตลอด แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างนั้น เพราะผู้เล่นหน้าใหม่อย่าง Zoom กลายเป็นผู้ชนะในสมรภูมินี้แทน สาเหตุสำคัญคือ ความเรียบง่ายของ Zoom เพียงแค่คลิกลิงก์ก็สามารถเข้าห้องประชุมได้ทันที ไม่ต้องสร้างบัญชี ไม่ต้องติดตั้งซับซ้อน ต่างจาก Skype ที่ยังต้องผ่านหลายขั้นตอน และการเชื่อมโยงบัญชี Microsoft สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้กลายเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้ Zoom ครองใจผู้ใช้ทั่วโลกในเวลาอันสั้น Microsoft เองเมื่อเห็นกระแสของ Zoom ก็ปรับกลยุทธ์อย่างรวดเร็ว โดยหันไปทุ่มพัฒนา Microsoft Teams แทน Teams ถูกออกแบบให้เป็นมากกว่าโปรแกรมประชุมออนไลน์ แต่คือแพลตฟอร์มการทำงานร่วมกันครบวงจร ทั้งแชท แชร์ไฟล์ ทำงานบนเอกสารร่วมกัน และประชุมวิดีโอในทีเดียว ทำให้ Microsoft เริ่มลดบทบาทของ Skype ลง และผลักดัน Teams ให้เป็นอนาคตของการสื่อสารในองค์กร นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะแม้ Skype จะเคยเป็นตำนาน แต่ Microsoft มองว่าโลกกำลังก้าวไปอีกขั้น Skype ในรูปแบบเดิมอาจไม่ตอบโจทย์การทำงานยุคใหม่ ที่ต้องการการรวมทุกอย่างไว้ด้วยกัน จนในที่สุด Microsoft ก็ประกาศชัดเจนว่า Skype for Business จะถูกแทนที่ด้วย Teams อย่างถาวร ถึงแม้จะเป็นการปิดฉากในเชิงองค์กร แต่ Skype สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปก็ยังคงอยู่ เพียงแค่ไม่โดดเด่นเหมือนเดิมแล้ว ปัจจุบัน Skype ยังมีผู้ใช้จำนวนหนึ่งที่ใช้เป็นประจำ โดยเฉพาะคนที่ผูกพันกับมันมานาน หรือในบางประเทศที่ Skype กลายเป็นแพลตฟอร์มหลักในการติดต่อกับต่างชาติ แต่หากพูดถึงความนิยมกระแสหลัก ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันถูกแทนที่ไปแล้วโดยคู่แข่งรุ่นใหม่ หากย้อนมองตลอดการเดินทาง Skype เป็นเหมือนนักบุกเบิกที่เปิดเส้นทางให้กับโลกการสื่อสารดิจิทัล มันคือคนแรกที่พิสูจน์ให้เห็นว่าการโทรฟรีผ่านอินเทอร์เน็ตทำได้จริง การวิดีโอคอลไม่ใช่แค่เรื่องในหนังไซไฟ และมันทำให้มนุษย์ใกล้กันกว่าที่เคยเป็นมา เรื่องราวของ Skype ยังสะท้อนให้เห็นบทเรียนสำคัญในโลกเทคโนโลยี นั่นคือการเป็นผู้บุกเบิกไม่ได้การันตีว่าจะครองตลาดได้ตลอดไป
แม้คุณจะเป็นคนแรก แต่ถ้าไม่สามารถปรับตัวตามพฤติกรรมผู้ใช้ คุณก็จะถูกแทนที่ได้ทุกเมื่อ คู่แข่งที่มาในเวลาที่เหมาะสม ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ง่ายกว่า อาจแซงหน้าคุณได้ภายในไม่กี่ปี อย่างไรก็ดี Skype ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของหลายล้านคน มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของยุคที่อินเทอร์เน็ตเริ่มทำให้ระยะทางหายไป เป็นยุคที่คนทั้งโลกเริ่มเชื่อว่าเทคโนโลยีสามารถทำให้เราใกล้กันได้จริง เราคงต้องยอมรับว่า แม้ปัจจุบันเราจะคุ้นเคยกับ Zoom Teams Google Meet หรือแม้กระทั่ง Messenger Video Call แต่เส้นทางทั้งหมดนี้มีจุดเริ่มต้นจาก Skype หากไม่มี Skype เราอาจไม่พร้อมที่จะปรับตัวเข้าสู่การประชุมออนไลน์ การทำงานระยะไกล หรือแม้แต่การใช้วิดีโอคอลในชีวิตประจำวัน Skype จึงไม่ได้เป็นเพียงซอฟต์แวร์ที่เคยรุ่งเรืองแล้วโรยรา แต่มันคือมรดกทางเทคโนโลยีที่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ชัดเจนในประวัติศาสตร์ของการสื่อสารมนุษย์
เมื่อเราย้อนกลับไปมองจุดเริ่มต้นของ Skype ในปี 2003 และตามเส้นทางที่มันเดินมาเกือบ 2 ทศวรรษ จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เพียงโปรแกรมโทรศัพท์ฟรีธรรมดา แต่เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่เปลี่ยนรูปแบบการสื่อสารของมนุษย์ไปตลอดกาล Skype เป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างยุคของโทรศัพท์ทางไกลราคาสูง กับยุคการสื่อสารดิจิทัลฟรีที่เราใช้กันทุกวันนี้ มันพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าอินเทอร์เน็ตสามารถทำให้คนใกล้ชิดกันได้มากกว่าที่เคย ไม่ว่าจะอยู่กันคนละทวีป Skype ก็ทำให้รู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในห้องเดียวกัน สิ่งนี้ได้ไม่แค่เปลี่ยนชีวิตส่วนตัวของผู้คน แต่ยังเปลี่ยนโลกธุรกิจและเศรษฐกิจ Skype ทำให้การประชุมออนไลน์เกิดขึ้นจริงในวงกว้าง ลดค่าใช้จ่ายมหาศาลขององค์กรข้ามชาติ เปิดประตูสู่การทำงานทางไกล และกลายเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้แนวคิด work from home หรือ remote work มีความเป็นไปได้ในเวลาต่อมา ในเชิงวัฒนธรรม Skype ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความใกล้ชิดในยุคดิจิทัล หลายคนยังจำได้ว่าครั้งแรกที่ได้วิดีโอคอลกับครอบครัวที่อยู่ต่างประเทศเป็นอย่างไร ความตื่นเต้นที่ได้ยินเสียง พร้อมเห็นหน้ากันในแบบเรียลไทม์ ความรู้สึกที่เหมือนระยะทางหายไป และโลกเล็กลงกว่าเดิมอย่างมหาศาล แต่ในอีกด้านหนึ่ง เรื่องราวของ Skype ก็เป็นบทเรียนอันล้ำค่าสำหรับวงการเทคโนโลยี มันแสดงให้เห็นว่า แม้คุณจะเป็นผู้บุกเบิก แม้คุณจะสร้างมาตรฐานใหม่ แต่ถ้าคุณหยุดนิ่ง หรือไม่สามารถปรับตัวตามพฤติกรรมผู้ใช้ที่เปลี่ยนแปลงไป คุณก็อาจถูกแทนที่ได้ทุกเมื่อ กรณีของ Skype คือการที่คู่แข่งอย่าง WhatsApp Messenger Line และ Zoom สามารถเข้ามาแย่งชิงตลาดไปได้ เพราะพวกเขามีความเรียบง่าย ใช้งานสะดวกกว่า และออกแบบมาให้สอดคล้องกับสมาร์ทโฟนและยุคสมัยใหม่ ขณะที่ Skype ยังคงยึดติดกับโครงสร้างแบบเดิม
อย่างไรก็ตาม เราไม่ควรจดจำ Skype ในฐานะผู้แพ้ แต่ควรมองมันเป็นผู้บุกเบิก ที่เปิดประตูให้กับเทคโนโลยีสื่อสารออนไลน์ทั้งหมดในปัจจุบัน หากไม่มี Skype ที่ทำให้ผู้คนคุ้นชินกับการโทรฟรี และการวิดีโอคอล เราอาจจะไม่ได้เห็นการยอมรับ Zoom, Teams หรือ Google Meet ได้รวดเร็วขนาดนี้ในช่วงโควิด -19 พูดอีกอย่างก็คือ Skype ได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว มันทำให้มนุษย์เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการสื่อสาร และแม้ว่าวันนี้ชื่อของมันอาจจะไม่อยู่บนปากคนรุ่นใหม่เหมือนเมื่อ 10 ปีก่อน แต่ร่องรอยของมันยังคงอยู่ในทุกแอปที่เราใช้อยู่ทุกวัน ลองสังเกตดูครับ ทุกครั้งที่คุณกดวิดีโอคอลหาเพื่อนผ่าน Messenger หรือเปิดห้องประชุม Zoom กับเพื่อนร่วมงาน คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ Skype เคยปูเอาไว้ การสื่อสารที่ไร้พรมแดน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเรื่องมหัศจรรย์ วันนี้กลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของเรา และสิ่งนั้นต้องยกเครดิตให้กับ Skype อย่างไม่อาจปฏิเสธ ดังนั้นถ้าจะสรุปเรื่องราวทั้งหมดของ Skype ออกมาเป็นประโยคสั้นๆ ก็คงพูดได้ว่า Skype คือจุดเริ่มต้นของยุควิดีโอคอลฟรีข้ามโลก ที่ทำให้มนุษย์เรียนรู้ว่าระยะทางไม่ใช่ข้อจำกัดอีกต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวของ Skype ซอฟต์แวร์ที่เริ่มต้นจากความคิดเล็กๆ ของทีมวิศวกรไม่กี่คน แต่สามารถเปลี่ยนวิธีที่โลกทั้งใบสื่อสารกันได้ตลอดไป ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม EDD Channel ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและเทรนด์ใหม่ๆ ในโลกเทคโนโลยี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ